เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BEDE HD นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ว่าจะมาทำการสุ่มผลปีศาจด้วยสูตร FC อีก อีกแล้วนะท่านผู้ชมนะนะครับก็เป็นอีก อ่า อี พี ที่เท่าไหร่นะครับพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยครับผมก็เห็นน้องๆนะครับผมบอกว่าพี่บอลพี่บอลนี่ครับใช้สูตรผมดูนะครับ ใช้สูตรโลกหนึ่งเนี่ยครับผมได้ผลดีนะครับผมโอเคนะครับพี่ก็แบบเออเดี๋ยวลองมาใช้แบบเหมือนน้องๆเขาว่า นะครับเผื่อได้ผลดีๆนะครับผมพี่ก็เลยได้กลับมาโลกหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอ่าเกาะลิงกันก่อนเลยนะครับผมอ่าอ่าไปเกาะลิงกันเลยนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากร้าน Easyfarm ไว้หน่อยละกันนะครับเป็นร้านรับฟาร์มแมตช์ต่างๆนะครับแล้วก็มีบริการจำหน่ายไก่ตันแล้วก็มีกด game pass แล้วก็กดผลปีศาจด้วยนะครับจำหน่าย Robux ด้วยนะครับอ่าใครที่สนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม พี่พี่พี่นะครับผมอ่าวิ่งรอบ เอ็ม เอ ซี นะครับทางซ้ายห้ารอบนะครับผมแล้วก็ฆ่าตัวตายสามรอบนะครับยืนบนคน คนสุ่มนะครับแล้วก็สุ่มเลยครับน้องเขาบอกว่าได้ผลพิษแล้วก็ลูมแสงสายฟ้านะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอใช้สูตรของน้องก่อนแล้วกันนะฮะ เจ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมอ่าใครน้องที่ดูอยู่นะครับก็ อ่าสูตรน้องเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีตัวนะฮะสามรอบนะฮะ สามรอบหนึ่งรอบแล้วท่านผู้ชม อ่าหนึ่งรอบแล้ว สองรอบ อ่าสามรอบโอเคนะฮะแล้วก็ยืนอยู่หัวคนเอ็นอ่าสุ่มผลวิสาทอืม นะฮะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปเลยนะครับของน้องนะฮะ อะไรวะเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าวิ่งอ้อมเกาะห้ารอบนะครับ รีตัวสองรอบเหมือนกันนะฮะแล้วก็ใส่ skill ทั้งหมดที่มีนะครับใส่ อ่านะครับผมแล้วก็พูดบอกว่าขอผลดีๆนะครับผมโอเคนะครับ อ่า เขาบอกว่าขอผลดีๆนะที่รักด้วยนะครับลงท้ายด้วยที่รักด้วย <laughs> ใจเกเรนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอวิ่งอ้อมอ่าเกาะแล้วกันนะครับห้ารอบนะครับ อ่าหนึ่งรอบแล้วนะทุกคนอ่าหนึ่งรอบแล้ว อ่า สองรอบนะฮะ เอ้ยยังไม่ถึงสองรอบนี่ กี่รอบแล้ววะเออหนึ่งรอบกว่าๆนะฮะ หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอเคสองรอบอ่าสองรอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ยาวๆครับยาวๆไปนะฮะ เอานี่ใครวะเนี่ยสามรอบ สามรอบแล้วทุกคน อ่า น่าจะเป็นสี่รอบแล้วมั้งเนี่ย โอเค สี่รอบแล้ว อืม หรือเปล่าทุกคน สี่รอบ โอเค ห้ารอบแล้ว เออ นะ น่าจะห้ารอบแล้วแหละ พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็บอกว่าให้พี่ใช้ skill ทุก skill นะฮะ โอเค ใช้ทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค นี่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  นี่ อ่า อ่า ใช้ทุก อ่า ใช้ทั้งหมดที่มี โอเค อ่า เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นะ เรียบร้อยแล้วน้องๆนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ พูดว่าขอผลดีๆนะที่รัก โอเค เดี๋ยวขอ อ่า เฮ้ย นี่ใครวะเนี่ย โอเค ก็พี่ว่าจะสุ่มแล้วก็จะให้เด็กใหม่แหละ ใน นี่นี่แหละนะฮะ โอเค พิมพ์ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอผลดีๆนะที่รัก <laughs> นะที่รัก โอ้ย รู้สึกว่าใจเกเรไงไม่รู้อะ เวลาพูดคำอย่างนี้อะ โอเค นะฮะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ น้องก็บอกว่าให้สุ่มเลยนะ แต่พี่จะไม่สุ่มนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปนะครับผม อ่า สูตรต่อไป อ่า ใช้สูตร อ่า เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่าจะใช้สูตรใครนะฮะ มีหลายๆคนนะครับที่ อ่า มาเม้นนะครับผม พี่ก็พยายามที่จะทำนะฮะ อ่า ทำให้ได้ทุกสูตรเนาะที่น้องๆคอมเมนต์มานะครับ อืม เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ อ่า เดี๋ยวดูสูตรของใครดีวะ มันมีหลายคนมากเลยนะ เดี๋ยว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  อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า น้องเขาบอกว่า อ่า ฆ่าตัวตายในน้ำนะฮะ อ่า ตายหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ พี พี ให้แพ้นะครับผม <laughs> สูตรนี้มันเป็นสูตรที่ทรมานมากเลยนะที่พี่ใช้มานะครับ พี พี ยังไงให้แพ้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันก่อนนะนะฮะ ไม่ได้เหยื่อดินะครับ ก็ไปหา อ่า คู่อรินะฮะ ให้เขาฆ่าเรานะครับ อ๋อ อันนี้เป็นมารีนะครับ ไม่สามารถที่จะฆ่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ คนนี้ดีกว่านะ เขาจะฆ่าพี่ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะฆ่าได้นะครับ เวลไม่ถึง นะฮะ น่าจะตีพี่ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปหาคนที่แบบเขาฆ่าพี่ได้เนาะ อ่า มันต้องมีแหละนะฮะ เพราะว่าค่าหัวในเซิร์ฟเวอร์มันก็มีเยอะนี่ครับผม โอเคนะครับผม เราก็ได้ทำการ อ่า ให้ลิงตีก่อน ดูที่มันจะลิงจะตีเข้าไหม อ่า ให้ลิงตีเข้า ตี โอ้โห ต่อให้ตีเข้ามันก็ damage น้อยอ่ะเออเราไม่ตายสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปหาคนให้เขาตีดีกว่า เนี่ยลิงไม่เหมือนนะครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปดูเอ่อคอลอสเซียมนะครับมีคนหรือเปล่าเอ้าตายตายตาย อ่าไปดูก่อนเผื่อเขาพีพีกันอยู่นะครับ อ่า เผื่อพีพีอยู่นะฮะเราก็ลองไปดูนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการบินไปแล้วทุกคน อ่า let's go มาหาเลยนะจ๊ะ มีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ยไม่มีเลยโอ้ไม่มีเลยนะทุกคนนะฮะ โอเคนะครับผมโอเคเราเดี๋ยวเราไปเกาะสกายเบียร์กันเลยนะครับทุกคน นี่ไปเลยจ้า อ่าเกาะลอยฟ้านะครับรู้สึกว่าจะมีคนอยู่นะฮะ ว้าว มันสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ วันนี้ไงนี่ไงเห็นแล้ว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  โอเค โอเคหาเรื่องก่อนหาเรื่องก่อนนี่ นี่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาฆ่าฉัน <laughs> มามามา ฆ่าฉันทีฆ่าฉันทีเอาเอ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเออโอเคเจ๋วเลยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอาใช้อีกใช้อีกใส่อีก มา อ่า เปิด พี พี แล้วทุกคน <laughs> อ่ะเรียบร้อยฮะ เอ้ยโอ้โห ตึงเกินอ่าจะนั่งให้ตีเลยอ่ะตีเลยตีเลย อ่าตีเลยเอาเอาตกน้ำ <laughs> อะไร พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยตายละ <laughs> โอเคนะพี่ไม่ได้ทำอะไรนะโอเคฆ่าพี่เลยอ่าฆ่าพี่ เออสวยงามมากโอเคแจ๋วเลยนะครับก็ภารกิจสำเร็จแล้วนี่ครับผม อ่าให้เขาฆ่าเรานะครับประมาณอ่าหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็กระโดดน้ำตายหนึ่งครั้งนี่ฮะ โอเคนี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูเอ่อสูตรต่อไปเลยฮะก็เขาบอกว่าให้เก็บกล่องเนาะหาเก็บกล่องนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะกล่องในเกาะนะฮะมันไม่ค่อยมีนะกล่องในเกาะนะฮะ อืมไม่ค่อยมีไม่เห็นเลยไม่ค่อยเห็นเลย ช่วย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  <laughs> ทำความดีซะหน่อยนะฮะ ทำความดีซะหน่อยนะฮะ โอเคนะฮะไม่มีไม่น่าจะมีกล่องอะคนดูนะฮะน่าจะมีกล่องเดียวที่พี่อันนี้มา นี่ฮะผมโอเคนะเดี๋ยวเราสุ่มเลยนะครับทุกคนเราจะได้ผลอะไร นี่ครับผม อ่ะกระโดดหัว เอ็น พี ซี เนี่ยแล้วก็สุ่มเลยนะครับ จงมาจงมาเอาเล็กเกอโอ้โห โอ้โอเคอยู่นะครับผมสำหรับผลทรายนะครับผม อ่าเป็นผลทรายถ้าเราทำตื่นก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เด็กใหม่นะฮะหรือคนฟาร์มอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวพี่ขอหาคนฟาร์มอยู่แล้วกันเนี่ยฮะ โคตรโชคดีเลยนะครับผมสูตรนี้ได้จริงนะฮะของดีอยู่นะ อ่าผลทรายถือว่าโอเคนะครับผม อืม เดี๋ยวพี่ทำการอ่าเอาไปให้เด็กใหม่ อ่าเดี๋ยวเราเอาไปให้เด็กใหม่ดีกว่าทุกคน อ่า อ่าเด็กใหม่โอ้อันนี้เวนนอมแล้วเออมีเอ่อผลพิษแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้คนนี้นะครับตอนนี้เขาใส่อ่าใช้ผลสปริงอยู่ทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่จะให้เขาเนาะ อ่ามานี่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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ผลเดี๋ยวพี่ให้ผลปีศาจนะฮะเอาไปใช้นะ ผลทรายก็เป็นโลเกียนะทุกคนนะฮะไม่สามารถที่จะตีเราได้นะสำหรับมิฮากินี่ครับผม โอเคเอาไปเลย อ่าเก็บไปเลยนะเออนะครับก็ถือว่าได้ทำความดีนะครับผมอ่าได้ช่วยคน นะครับผมแล้วก็เอาข้าวหัวมาให้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่พี่รู้สึกว่าเออ พี่รู้สึกดีอ่ะเออนะรู้สึกสบายใจนะครับได้ทำความดีเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมานะครับพี่ก็ไม่ได้ทำความดีมานานแล้วนะครับเออถึงเวลาที่พี่จะทำความดีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขอช่วยฟาร์มก่อนแล้วกันเนี่ย อ่าตอนนี้เขาน่าจะเล่นด้วยกันเนาะสองคนนี้เนาะอ่าเล่นด้วยกันนะครับ ก็ช่วยกันฟาร์มเนาะก็มาเล่นอย่างนี้แล้วคิดถึงบรรยากาศสมัยแบบมาเล่นแรกๆเลยนะครับเออ ความรู้สึกตอนนั้นก็คือแบบโคตรมีความสุขเลยนะครับเล่นในโลกหนึ่งนะครับมันมีความสุขที่สุดแล้วนะ ไม่ค่อยไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องทำอะไรนะฟาร์มแล้วก็ส่งผลปีศาจนะครับผมเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่มีการ พี พี นะครับยุคก่อนนะฮะ อ่า นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็น่าจะจบลงเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ